พันธสัญญานะคะ ด้านแรกเป็นปัญหาของเกษตรกรค่ะ ก็คือเกษตรกรเนี่ยมักจะไม่มีคู่สัญญาเก็บไว้กับตนเองค่ะ หรือว่าด้านคุณภาพการบริการที่บริษัทให้กับเกษตรนะคะ มันจะมีคุณภาพต่ำค่ะ ซึ่งวิธีการคำนวณราคาแล้วก็ผลตอบแทนของบริษัทเนี่ยเขาจะมาแบบว่าซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาคิดว่าเกษตรกรเขาไม่มีความรู้หรอก การรับซื้อของบริษัทก็มักจะรับซื้อในราคาที่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นค่ะ แล้วก็มีการตรวจรับผลผลิตที่ไม่โปร่งใสค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเกษตรกรเนี่ยนะคะมีอำนาจต่อรองกับบริษัทน้อยกว่าค่ะทำให้เกษตรกรเนี่ยเสียผลประโยชน์กับบริษัทค่ะ เช่น การทำข้อตกลงที่เกิดจากบริษัทฝ่ายเดียวนะคะ โดยเกษตรกรเนี่ยไม่มีโอกาสต่อรองหรือว่าเอื้อให้เกิดประโยชน์แก่บริษัทอยู่ฝ่ายเดียวค่ะ ทั้งการพึ่งพาเงินทุนหรือว่าเทคโนโลยี รวมทั้งราคาที่ได้รับด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับการบังคับใช้ปัจจัยการผลิตต่างๆ โดยไม่โปร่งใสแล้วก็ปราศจากการแข่งขันค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกษตรกรเนี่ยต้องซื้อปัจจัยในราคาที่แพง ซึ่งบริษัทเนี่ยอาจให้ปัจจัยการผลิตไม่เพียงพอด้วยที่ได้ตกลงกันไว้ตอนแรกนะคะ ต่อมา ก็เป็นปัญหาในบางกรณีที่มีกระบวนการรับซื้อที่ช้า ซึ่งอาจทำให้เกษตรกรเนี่ยเสียหายได้ เช่น เมื่อน้ำหนักในผลผลิตลดลง เกษตรกรก็จะได้รับรายได้ลดลง หรือผลผลิตเกิดความเสียหายมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ เป็นปัญหาความเสี่ยงแก่เกษตรกรด้านการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรที่มันสูงอะค่ะ โดยที่ไม่มีการการันตีสัญญาระยะยาวแล้วก็การคืนทุนช้าค่ะ ต่อมานะคะ เป็นปัญหาในด้านของบริษัทบ้างนะคะอาจารย์ ด้านแรกเนี่ยคือบริษัทเนี่ยไม่สามารถบังคับใช้สัญญากับเกษตรกรที่ละเมิด ก็จะต้องถือว่าเงินที่ลงทุนไปเป็นหนี้เสีย ซึ่งอาจเกิดจากการบังคับให้เป็นไปตามสัญญาค่ะ รวมทั้งการละเมิดสัญญาของเกษตรกร อาจเกิดได้จากทั้งความล้มเหลวของการผลิต หรือว่าการนำผลผลิตใต้พันธสัญญาไปขายให้กับผู้อื่นอีกทีหนึ่งค่ะ ต่อมาปัญหาอีกข้อคือการที่ต้องติดต่อกับเกษตรกรเป็นจำนวนมาก พอเกษตรกรเนี่ยกระจายไปอยู่ตามที่ต่างๆ ก็จะทำให้บริษัทเนี่ยมีต้นทุนดำเนินธุรกรรมกับเกษตรกรสูงขึ้น รวมทั้งดูแลไม่ทั่วถึงด้วยค่ะ นอกจากนี้บริษัทก็อาจจะประสบกับคุณภาพของเกษตรกร ความแตกต่างระหว่างฝีมือการเลี้ยง ถ้าแบบหากขาดข้อมูลที่สมบูรณ์เนี่ย การควบคุมดูแลเกษตรกรรายย่อยล้วนแต่เป็นอุปสรรคต่อการทำพันธสัญญาทั้งหมดค่ะ
ค่ะอาจารย์แนวทางการแก้ปัญหาที่พวกหนูได้ศึกษาหาแนแบบวิเคราะห์กันมานะคะก็จะเห็นว่าหลังจากพบว่าเกษตรกรในระบบหลายรายยังขาดและความรู้ความเข้าใจใช่ไหมคะก็จะทำให้แบบพวกเขาไม่มีอำนาจในการต่อรองกับบริษัทคู่สัญญาค่ะก็จะส่งผลให้เกษตรกรเกิดภาระหนี้สินจำนวนมากจากการผูกขาดในกลไกตลาดและปัจจัยการผลิตค่ะ เพราะว่าบริษัทธุรกิจการเกษตรขนาดใหญ่ไม่อนุญาตให้เกษตรจัดหาปัจจัยการผลิตและขายผลผลิตให้กับบุคคลหรือหน่วยงานอื่นได้ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็เลยอยากเสนอให้มีการส่งเสริมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ โดยอาจจะมีตัวแทนนะคะจากหน่วยงานต่างๆ เข้าไปให้ความรู้เพื่อให้เกษตรเข้าใจในระบบ เมื่อเกษตรเข้าใจในระบบนะคะ ก็จะสามารถมีเอาความรู้เนี่ยค่ะ ไปต่อรองกับบริษัทได้ แล้วก็จะช่วยลดปัญหาหนี้สินที่จะเกิดตามมาด้วยค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาจะไปแบบว่าต่อรองได้อะค่ะ ในส่วนของอีกปัญหานะคะ ก็คือการรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรที่ต้องเป็นไปตามมาตรฐานราคาและปริมาณที่บริษัทกำหนดค่ะทำให้เกษตรกรต้องเสียปัจจัยการผลิตเพิ่ม กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็เลยอยากเสนอโดยขอให้เกษตรกรที่จะเข้าร่วมระบบเกษตรพันธสัญญาค่ะ ต้องอ่านสัญญาให้เข้าใจก่อนลงนามในเอกสารต่างๆ เพราะจะมีผลผูกมัดระหว่างเกษตรกรกับบริษัทคู่สัญญา แต่หากอ่านเอกสารแล้วไม่เข้าใจนะคะ ก็ขอให้ไปปรึกษาหารือกับผู้นำชุมชน หรือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็อยากเสนอให้แบบว่าไปศึกษาหาข้อมูลในส่วนที่แบบว่าตัวเองยังขาดความรู้ความเข้าใจค่ะ โดยปัญหานี้นะคะ ก็จะไปเชื่อมโยงกับข้อที่หนึ่งที่หนูพูดไปอยู่ดีว่า ควรจะให้แบบว่าคนลงพื้นที่ไปให้ความรู้ความเข้าใจกับเกษตรพวกนี้ค่ะ ที่เขายังแบบว่ายังขาดความรู้อยู่ แล้วก็ในส่วนของเกษตรกรที่เข้าร่วมในระบบไปแล้วนะคะ หนูเสนอให้มีแบบว่าทางเลือกอื่นเพื่อให้ลดความเสี่ยงค่ะ เช่นแบบว่าทำไร่นาสวนผสมในระบบเศรษฐกิจพอเพียง เช่นปลูกพืชไว้กินไว้ขายเพื่อลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ค่ะ หรือว่าอาจรวมกลุ่มเป็นเครือข่ายกลุ่มสหกรณ์เพื่อหาปัจจัยการผลิตแหล่งอื่น แล้วก็หาตลาดสำรองเผื่อกรณีที่ไม่สามารถทำตามสัญญาได้ค่ะ
สำหรับปัญหาสำคัญที่พบในธุรกิจเชิงเดี่ยวนะคะ ปัญหา